อันนี้ก่อนที่เราจะทำคิ้วกลมเนี่ยหรือจะทำ เกล็ดเนี่ยครับเราได้เพาะไม้หน้าหกนะครับไม้ฝาหน้าหกหนา12 มิลนะครับ เพาะประมาณอยู่3แผ่นครึ่งนะครับอันนี้ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดให้ได้ขนาดที่เราจะใส่ช่องนะครับใส่ช่องบานนะครับ แล้วเราก็ตัดขอบรอบเลยนะครับตัดขอบเลือกรอบเลยนะครับทำเดือยนะครับ เสร็จแล้วก็มาตีใบเกล็ดนะครับแล้วก็มาตีคิ้วกลมนะครับ นี่ก็ ทำวิธีการทำแบบนี้นะครับมันจะได้คิ้วความกว้างของแต่ละ เกล็ดนะครับของแต่ละเกล็ดนะครับเท่าๆกันเลยประมาณ 4.1 4.2 มิลนะครับอันนี้ เราได้หาวัดเฉลี่ยแล้วเท่าๆกันหมดเลยนะครับ เวลาเราตีไป ทุกอันจะเท่ากันหมดเป๊ะๆเลยนะครับไม่พลาดแม้แต่นิดเดียวนะครับ นี่ก็เราได้ทำการแบ่งตีเกล็ดเสร็จแล้วนะก็มาตีคิ้วนะครับก็เท่ากัน ทุกเกล็ดเลยนะครับอันนี้ 4.2 4.1 ประมาณนี้นะครับมันจะเท่ากันหมดเลยนะครับอันนี้ไม่มีพลาดเลยนะครับอันนี้ก็เอามาให้ชมนะครับเป็นความรู้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็จะนำความรู้ดีๆเทคนิคดีๆมาแบ่งปันนะครับถ้าสนใจยังไงก็สอบถามมากันได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกฟักนะครับลูกฟักที่เรารอขัดนะครับ ลูกฟักสองหน้ารอจิกมุมนะครับผมสวัสดีครับ